สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำหมูมะนาว มีเครื่องปรุงชูรส น้ำตาล
นาว
น้ำมะนาว น้ำ
น้ำกระเทียม
เทียม
น้ำปลา
น้ำ พริก
พริก กระเทียมหั่น
กระเทียมหั่น
มะนาวสไลด์
มะนาวสไลด์หมู
หมู หมูนี่นะคะแม่จะไปคั่วนะคะ คั่วให้แห้งๆสักนิดนึง พอหมูเริ่มสุกใกล้ๆสุกแล้วก็แม่ก็จะหยดน้ำมันพืชนิดนึงเพื่อที่จะให้มันหอมน่าทานขึ้นนะคะ
แม่ครับ
อ่ะ ลงมือทำได้เลยนะคะลูกเครื่องปรุงนี่เดี๋ยวแม่จะไปขึ้นให้ทีหลังนะคะ
ใส่นี่
อ่ะ ลงเลย ชูรส อ่ะ น้ำตาล น้ำกระเทียม น้ำมะนาว น้ำปลา โอ้โอ้
แล้วก็อย่างไง
เขาให้เข้ากันค่ะ คนดีๆนะคะ คนเก่ง มือจับข้างนึงนะคะ เอ่อ วันนี้เชฟเราต้องบอกก่อนนะคะ มีความตั้งใจมากค่ะ <laughs> เพราะว่าโดนคาดโทษไว้นะคะ เสาร์อาทิตย์ไม่ได้เล่นโทรศัพท์ก็เลยทำดีนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะ อ่า เขาเรียกอะไรคะ เอ่อ ลบล้างความผิดนะคะ อ่ะ เขานะคะลูก คน คนนะคะ คนเก่ง เดี๋ยวก็เฉาะใส่หน้าหนูนะคะ ลูก คนอย่างนี้ค่ะลูก โอ้โห มีเก๊กหล่อด้วย โอ้โห วันนี้ นั่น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  อ่ะ ใส่อะไรต่อไปคะลูก
พริก
ค่ะ วันนี้มีพริกนะคะ เพราะรีอาไม่ทาน
หนูไม่ชอบมะนาว
ค่ะ
ไม่น่ากิน
เอา เอาพริกลงให้หมดสิคะลูก เอาทัพพีควัดควัดลงนะคะลูก วันนี้รีอากับทำทำให้แม่กับริโอกินนะคะ เพราะว่ารีอาไม่กินวันนี้
มีข้าวคั่วด้วยเหรอ
อ่ะ ไม่มีข้าวคั่วค่ะ อ่ะคนค่ะ เขาเขาให้เข้ากันนะคะลูก
แบบนี้เหรอ
ค่ะ
หนัก
เอาลงเลยค่ะ
ใครทำเพลงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมีผู้เชี่ยวชาญมาชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะผู้เชี่ยวชาญเราตอนนี้กำลังเดินทางมานะคะตอนนี้ถึงดอนเมืองแล้วค่ะตอนนี้เชฟเรากำลังเร่งฝีมืออยู่ค่ะ อ่าทำเข้าไปเชฟ <laughs> อ่าทำเขาดีๆสิคะลูกเขาให้มันเข้ากันนะคะคนเก่ง เอ๊ะมันยิ้มอย่างนี้มันมีอะไรวะเนี่ยฮะ <laughs> มันมีเลสในแป๊บนึงนะคะ อ่าตอนนี้ก็เข้าที่แล้วนะคะเดี๋ยวแม่ขอดูหน่อยนะคะลูก
นี่ครับ
โอเคนะคะ อ่าตักเลยค่ะตักเลย วางตรงกลางนะคะ ตอนนี้เชฟผู้เชี่ยวชาญเรากำลังตักอยู่นะคะวางตรงกลางนะคะลูกวางตรงกลางเดี๋ยวมันก็จะไหลลงมาสวยนะคะลูก เดี๋ยวเราจะมีเอ่อ เอ่อคนชิมนะคะบินมาจากเอ่อปักกิ่งโดยตรงเลยนะคะตอนนี้กำลังเดินทางมาถึงแล้วนะคะเอ่อขอเรียนเชิญนะคะท่านครับ ท่านครับเปิดงานหน่อยครับท่าน
ว่าแต่ปั้นดินน้ำมัน
ชิมหน่อยครับเร็ว อ่าตักนะคะ
ทำไมถึงแม่จะ
มาแล้วครับแขก
อย่ามากวนเอ๊ะ
โอ้ยอย่ามากวนเชฟอันนี้นักชิมผู้เชี่ยวชาญนะคะ
เฮ้ย
โอ้ย หมดหรือยังคะ อ่าตอนนี้เราก็
เอ้ย
ตักเรียบร้อยแล้วค่ะอ่ะเชฟคะแต่งนะคะลูก สวยๆนะคะ
นี่ นี่คือ คน สีรวม
เชฟผู้เชี่ยวชาญเรานะคะ
เย่กระบวนการ
เอ้ย
กระบวนการทาสี
ทำดีๆสิคะลูกทำดีๆสิคะลูก
กระบวนการสีสี
เราจะเอาไหม
อ่าต่อไปก็เป็นรายการชิมนะคะเชฟชิมเลยนะคะ เอ่อผู้เชี่ยวชาญค่ะไม่ใช่เชฟ ชิมหมูด้วยสิคะท่าน อุตส่าห์บินมาจากปักกิ่งนะคะท่านท่านจะมาชิมแค่น้ำนี่หรือคะท่าน อ้าว
โอ้ย
รสชาติเป็นยังไงมั่งเอ่อบอกด้วยนะคะเพื่อที่จะได้เชฟจะได้มีกำลังใจนะคะท่าน
หนูอยากกินอ่ะ แต่ทำไมยัง
รสชาติโอเคไหมคะ <laughs> ทำไมหน้าแดงงั้นคะท่าน <laughs> ท่านเริ่มจะ <laughs> ท่านเผ็ดไปแล้วนะคะ <laughs> อ่า
เดี๋ยว
รีอาก่อนจบคลิปต้องบอกว่าไงคะลูก
มีอะไรชิมไหม
อ่า <laughs> มันเผ็ดนะคะลูก
ก็เอาไปล้างเลย
ค่ะค่ะเดี๋ยวค่อยชิมนะคะเดี๋ยวอ่ะเอาก่อนจบคลิปบอกว่าไงคะลูก
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ต้องคิดว่าของเรานะครับ
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ อ่า ฝากน้องๆไว้ในอ้อมกอดด้วยนะคะอ่าบ๊ายบาย